วันนี้ก็มีผลงานนะครับเข้ามาสองชิ้นนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นสองชิ้นที่มีคุณภาพมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับก็ลูกค้าเพิ่งมาแบ่งให้เนาะนะครับก็จะมีเหรียญรุ่นแรกอ่านะครับ เหรียญรุ่นแรกเนื้อ เป็นเนื้อเงินนะครับเลี่ยมทองหนึ่งองค์นะครับมาพร้อมกับใบรับประกันทองด้วยนะครับก็เป็นจากร้านเจริญพรลพบุรีเนาะนะครับเป็นร้านเลี่ยมทองอย่างดีนะครับก็ได้มาหนึ่งองค์แล้วก็ที่เด็ดอีกหนึ่งองค์นะครับก็จะเป็นเหรียญชนะจนเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับพร้อมทองแต่ทองใบนี้จะค่อนข้างหนามากเลยนะครับอยู่ที่เกือบ สามหมื่น เลยนะนะครับแต่ถ้าทำใหม่น่าจะมี สามหมื่น กว่าเพราะลูกค้าทำมาสองปีแล้วเนาะนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะครับจะเป็นรุ่นแบบนี้ก็ได้นิยมนะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นทั่วไปเนาะนะครับที่เป็นของหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับหรือว่าเกจิคณาจารย์ยอดนิยมนะครับอยากจะแบ่งปันให้ผมก็สามารถส่งรูปพร้อมราคานะครับมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามีพระอะไรมาให้ดูกันอีกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.